วันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับจะมานำเสนอเรื่อง การสร้าง ไลน์ Chatbot ด้วย DialogFlow นะครับ ตัวของ DialogFlow เนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือสำหรับการสร้างแชทบอทนะฮะจาก Google ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่อง Natural Language Processing นะฮะหรือ เอ็น แอล พี นะครับ ซึ่งหมายถึงการที่แชทบอทเนี่ยสามารถทำความเข้าใจกับความหมายของประโยคที่ผู้พิมพ์เนี่ยส่งเข้าไปได้อย่างถูกต้องนะครับทำให้ตัวแชทบอทตัวนี้สามารถตอบโต้ตอบโต้กับผู้ใช้งานได้อย่างแม่นยำและตรงประเด็นนะครับ ในส่วนของการสร้างแชทบอทนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บของ Chatbot โฟร์ นะฮะ และขั้นแรกนะครับทำการล็อกอินผ่านบัญชีของ Google นะครับ และทำการเลือก Create New Agent นะฮะ เพื่อทำกรอกการกรอกข้อมูลนะครับ ผู้ใช้งาน
ในส่วนต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อมาคือการ training หลังจากเราได้ทำการสร้าง intent แล้ว เราจะเริ่มการใส่ training phrase หรือก็คือคำพูดหรือ keyword ของผู้ถาม เพื่อให้แชทบอทเข้าใจความหมายนั้นๆ และสามารถที่จะตอบกับผู้ใช้งานได้ ในข้อต่อมาคือ intent สำหรับการสร้าง intent ใหม่นั้น ให้กดปุ่ม create intent และตั้งชื่อ intent ตามความต้องการ หรือจะให้สอดคล้องกับข้อความที่ใช้ตอบกับผู้ใช้งานก็ได้ ขั้นตอนต่อมาคือส่วนของ context ส่วนนี้มีไว้เพื่อใช้เชื่อมข้อมูลในเรื่องที่กำลังสนทนาอยู่ เพื่อควบคุมการสนทนา อาจเป็นคำถามที่ต่อเนื่องหรือเกี่ยวข้องกัน มีไว้เพื่อการไม่ให้แชทบอทเกิดอาการสับสน และสามารถตอบข้อความได้อย่างแม่นยำ ข้อต่อมา response ข้อความตอบกลับที่มาจาก training phase โดยที่ข้อความในการ response จะถูกสุ่มขึ้นมาหนึ่งข้อความ เพื่อตอบคำถามนั้นๆ
ไลน์ Developer นะครับ คือแพลตฟอร์มสำหรับการสร้าง Messaging เอ พี ไอ นะครับ ขั้นตอนการเชื่อม ไลน์ Developer นะครับ คือ Create Line Chat ในขั้นตอนแรกให้การให้ทำการล็อกอิน ไลน์ เข้าสู่ระบบก่อน ในกรณีนี้ถ้าเข้าครั้งแรกนั้น ทางระบบจะมีให้กรอกชื่อ และอีเมลเพื่อสร้าง Account ของผู้พัฒนาก่อนใช้งานครับ ขั้นตอนต่อมาคือการ Create Provider เมื่อสร้าง Account แล้วจะปรากฏหน้าต่างแบบในรูปขึ้นมา ให้เราทำการสร้าง Provider โดยกด Create แล้วกรอกชื่องานของเรา หลังจากนั้นให้เลือก Create a Messaging เอ พี ไอ Channel กรอกข้อมูลให้ครบ แล้วกด Create เราก็จะได้ Channel ของ Messaging เอ พี ไอ ขึ้นมาครับ
ต่อมานะครับ การเชื่อม LINE Chatbot กับ Dialogflow ครับผม ให้เรามาที่หัวข้อ Integration นะครับสำหรับในหัวข้อนี้ก็เป็นเพียงแค่เป็นเพียงหน้าต่างหนึ่งของ Dialogflow นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเลือกที่ LINE ครับผม ในส่วนเมื่อเราเลือกของ LINE แล้ว จะมี Pop up หน้าต่างขึ้นมานะครับ ในขั้นตอนนี้ให้เราทำการกรอกข้อมูลทั้ง สาม ส่วนดังรูปนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะหามาได้จาก Dialogflow อ่ามาจาก LINE Developer ครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้กด Start เราก็จะได้ Webhook ยู อาร์ แอล มาครับ
เออในส่วนนี้จะเป็นการทำให้มี Account บนแอป LINE นะครับ ในรูปภาพทางซ้ายนะครับก็มันจะแสดง App Hook ยู อาร์ แอล นะครับ ซึ่ง App Hook ยู อาร์ แอล เนี่ยก็คือการเชื่อมต่อตัว LINE Chatbot และ Dialogflow เข้าด้วยกันนะครับ และเอ่อ Webhook ยู อาร์ แอล สามารถ เอาไปกรอกได้ที่เอ่อ ตรง LINE ตรง LINE รูปภาพทางขวานะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบแล้วเราจะได้ Webhook ยู อาร์ แอล มาไว้ใช้เชื่อมต่อกับ LINE Developer นะครับนำ Webhook ยู อาร์ แอล มาใส่ไว้ที่ Messaging เอ พี ไอ ของ LINE Developer ก็สามารถเชื่อมต่อ Dialogflow และ LINE เข้าด้วยกันได้แล้วครับ ตัวนี้ฝั่งทางซ้ายนะครับ จะเป็นการจะเป็นตัวอย่างของแชทบอทที่พวกเราสร้างขึ้นมานะครับ และเป็น คิว อาร์ Code ของแชทบอทที่กลุ่มที่เราสร้างขึ้นมานะครับผม สามารถแอป add บอทตัวนี้ไปเล่นกันได้นะครับ ต่อไปจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับแชทบอทที่พวกเราสร้างทำการสร้างขึ้นมานะครับ เมื่อเราพิมพ์สวัสดี นะครับ ตัวแชทบอทก็จะตอบกลับมานะครับ ประมาณนี้ แล้วเราให้เราทำการอบอกว่าอยากดูหนัง มากแล้วมันดูดูกันนะครับว่ามันจะตอบว่าอะไร พอตอบมาแบบนี้นะครับ ก็ให้บอกแนวหนังที่อยากดูไปนะครับ แล้วก็จะเด้งตัวบอทเนี่ยก็จะเด้งตัวหนังขึ้นมานะครับ แล้วเราสามารถกด view detail นะครับ เพื่อเด้งไปที่หน้า Netflix ที่ตัวบอทเนี่ยทำการแนะนำขึ้นมาได้เลย ต่อไปนะครับ ถ้าเราทำการว่าเราดูหนังนี้แล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ตัวบอทก็จะแนะนำหนังเรื่องใหม่นั่นเองนะครับ ที่เป็นแนวเดียวกัน ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สมมติว่าเราพิมพ์ว่าเราดูแล้วอีกนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ตัวบอทที่ไม่ได้พัฒนาต่อเนี่ย หรือหนังมันหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะพิมพ์ประมาณประมาณนี้นะครับ ตัวบอทของกลุ่มพวกเราก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ตรงนี้จะเป็นสมาชิกกลุ่มของพวกเรานะครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ สวัสดีครับ